กราบสวัสดีทุกท่านครับขอต้อนรับเข้าสู่ coachkeyboardz ครับ บีจีเผยอนาคตของโตติและมารุโอกะครับจะย้ายไปที่ไหนนะครับโค้ชโอ่งดุสิตเฉลิมแสนกุนซือ บีจี ปทุมยูไนเต็ดเผยอนาคตของดาเนียลโตติและมิตสุรุมารุโอกะสองนักเตะต่างชาติครับที่มีข่าวเรื่องการย้ายทีมในเลกที่สองนี้หลังจากที่มีข่าวเรื่องการย้ายทีมของสองนักเตะต่างชาติของ บีจี ปทุมยูไนเต็ดอย่างดาเนียลโตติแนวรุกชาวสเปนครับและมิตสุรุมารุโอกะปีกชาวญี่ปุ่น ล่าสุดครับโค้ชโอ่งดุสิตเฉลิมแสนกุนซือของ บีจี ปทุมยูไนเต็ดได้เผยอนาคตของดาวเตะทั้งสองคนนี้ว่ามันน่าเสียดายครับเกี่ยวกับโตติที่จะไม่มีชื่อเล่นในเลกที่สองแต่ทางสโมสรได้วางแผนอนาคตให้กับเขาแล้วครับซึ่งมันก็เป็นไปตามวิถีของฟุตบอลครับสำหรับโตติเป็นใครก็เสียดายครับแต่ด้วยการปรับทัพของเรากับการเข้ามาของศูนย์หน้าคนใหม่มันก็ต้องมีการเปลี่ยนแปลงครับส่วนเขาจะย้ายไปที่ไหนยังบอกไม่ได้ในตอนนี้และก็ไม่แน่อีกนะครับว่าบอร์ดบริหารอาจจะเก็บไว้เล่นฟุตบอลถ้วยก็ได้ครับยังต้องรอนโยบายจากผู้บริหารอีกครั้งครับ ส่วนมารุโอกะครับเราเพิ่งได้เข้ามาแม้โอกาสในการลงสนามของเขาจะน้อยครับเพราะไปทับตำแหน่งกับหลายคนแต่เขาก็ยังอยู่ในทีมผมจะหาโอกาสให้เขาได้พิสูจน์ตัวเองต่อไปโค้ชโอ่งได้กล่าวไว้นะครับสำหรับเพื่อนๆพี่น้องท่านไหนนะครับคิดว่าโตติจะยังอยู่กับทีมต่อไปหรือไม่นะครับก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกับเราได้ครับและถ้าเกิดท่านนะครับชื่นชอบคลิปของเราครับ หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์จากท่านนะครับจะเป็นกำลังใจให้กับพวกเรามากมายและถ้าไม่อยากพลาดข่าวสารจากเราครับท่านสามารถกด subscribe กดติดตามพวกเราไว้ได้ครับสวัสดีครับ